วันนี้ Thinasu Channel จะพามาเที่ยวน้ำตกไทรโยคน้อย ซึ่งเป็นหนึ่งในน้ำตกที่สวยงามและเดินทางง่ายที่สุดในกาญจนบุรี เหมาะสมสุดๆสำหรับคนที่อยากเที่ยววันเดียว ใกล้กรุงเทพ ไปดูกันเลย การเดินทางเราก็สามารถขึ้นรถไฟจากสถานีธนบุรีได้ มาลงที่สถานีน้ำตก หรือว่าจะขับรถมาจากกรุงเทพตอนนี้เราก็มีทางด่วน เอ็ม แปดสิบเอ็ด เปิดแล้วนะ แล้วก็ต้องมาลงทะเบียนที่จุดลงทะเบียนก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็หลังจากลงทะเบียนข้างๆที่จุดลงทะเบียนก็จะมีทางขึ้นให้เราเดินขึ้นได้เลย ไป อ้าวไป ไปเลย หมิงไปเลย
โอ้โห หมิงอะดูน้อง
<laughs> นี่ ไม่นำสัตว์เลี้ยงไม่สูบบุหรี่งดใช้ถุงพลาสติก และเขตปลอดสุรานะ ยินดีต้อนรับสู่น้ำตกไทรโยคน้อย บรรยากาศก็ร่มรื่นมากเลยนะ เหมาะสำหรับเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ และนี่คือน้ำตกไทรโยคน้อย ถึงจะไม่สูงมาก แต่น้ำเย็นใสไหลตลอดทั้งปี ที่นี่เป็นที่เที่ยวฮิตของทั้งคนไทยและนักท่องเที่ยวต่างชาติ แถมมีร้านอาหารของกินเล่นและของฝากให้เลือกเยอะ ใครอยากเล่นน้ำแนะนำให้เตรียมเสื้อผ้าเปลี่ยนมาด้วย น้ำตกตรงนี้น้ำไม่ลึกปลอดภัยสำหรับเด็กๆ และเหมาะมากสำหรับปิกนิก ก็จบทริปวันเดียวที่น้ำตกไทรโยคน้อยแล้วนะคะ ใครอยากหนีเมืองมาสูดอากาศธรรมชาติที่นี่คือคำตอบ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe Thinasu Channel ไว้เจอกันทริปหน้าสวัสดีค่ะ